สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับ Kru yui ในสัปดาห์ที่ 15 ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ Kru yui จะมาสอนเด็กๆ ในกิจกรรม เกมการศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับเกมการศึกษานะคะ วันนี้ Kru yui ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆ ได้ลองฝึกปฏิบัติลองเล่นกันอีกแล้วค่ะ เด็กๆ เด็กๆ อยากลองฝึกปฏิบัติฝึกทำกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนจะไปทำกิจกรรม Kru yui ก็มีเพลงสนุกๆให้เด็กๆได้ผ่อนคลายสมองกัน ชื่อเพลงว่าชุมชนของฉัน เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ ไปกันเลย
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
ก่อนจะไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูก็มีข้อตกลงกับเด็กๆ 2 ข้อ นั่นก็คือ 1. เด็กๆ ตั้งใจฟังและช่วยตอบคำถามของคุณครูนะคะ 2. เด็กๆ ส่งผลงานของเด็กๆ มาทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ก่อนจะไปเล่นเกม คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปรู้จักรูปภาพแต่ละรูปกันก่อนเลย ซึ่งรูปภาพทั้งหมดจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับสถานที่สำคัญของชุมชนนะคะ รูปที่ 1 จะเป็นรูปที่เด็กๆ พักอาศัยอยู่ นั่นก็คือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ บ้าน ไปรูปที่ 2 คือรูปที่คุณแม่พาเด็กๆ ไปซื้อกับข้าวกัน นั่นก็คืออะไรคะ ตลาด ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่ 3 ล่ะคะ เป็นรูปที่เด็กๆ จะไปทำบุญตักบาตรกับครอบครัว ถูกต้องแล้วค่ะ วัด รูปที่ 4 เป็นรูปที่เด็กๆ ต้องมาเรียนหนังสือ ใช่แล้วค่ะ โรงเรียน และรูปสุดท้ายเมื่อเด็กๆ ป่วยหรือไม่สบายเด็กๆ จะไปที่ไหนกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ โรงพยาบาล ต่อไปจะเป็นเกมจับคู่ภาพกับเงา สถานที่สำคัญในชุมชนนะคะเด็กๆ โดยการจับคู่ภาพกับเงาให้เด็กๆ ดูภาพด้านบน นั่นก็คือภาพจริง แล้วนำมาจับคู่กับภาพด้านล่างก็คือภาพเงา ให้เด็กๆ สังเกตให้ดีๆนะคะ จากนั้นเด็กๆ ช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะว่าภาพด้านบนตรงกับภาพไหนของด้านล่าง เริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพที่ 1 เป็นภาพวัด ตรงกับภาพเงาในรูปไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่ 3 ต่อไป ภาพด้านบนก็คือภาพที่ 2 เป็นภาพบ้าน เด็กๆ ช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะ ว่าภาพบ้านตรงกับภาพไหนในภาพเงา อันไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่ 5 นั่นเอง ต่อไป รูปที่ 3 ด้านบนก็คือ รูปโรงพยาบาล เด็กๆ ลองบอกคุณครูหน่อยสิคะว่าตรงกับรูปไหนของภาพเงา ถูกต้องแล้วค่ะ ตรงกับรูปที่ 1 ต่อไปรูปที่ 4 คือ มีพ่อค้ากำลังขายผลไม้อยู่ นั่นก็คือเป็นตลาด รูปตลาดตรงกับรูปไหนในภาพเงาคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ภาพที่ 2 ภาพสุดท้ายแล้วก็คือภาพโรงเรียน ตรงกับภาพไหนคะ ในภาพเงาดูสัญลักษณ์ธงนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ตรงกับภาพที่ 4 นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ค่ะ สรุปสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เกมที่คุณครูนำมาให้เด็กๆ เล่นในวันนี้ชื่อเกมว่าอะไรคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ชื่อเกมจับคู่ภาพกับเงา ขั้นตอนการเล่นล่ะคะ เด็กๆ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมคะว่าเล่นกันยังไงเมื่อกี้ ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนการเล่นก็คือเด็กๆ ดูภาพของจริงแล้วนำมาจับคู่กันกับภาพเงา ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะ แล้วสิ่งที่เด็กๆ ได้เรียนรู้จากการเล่นเกมวันนี้ล่ะคะ เด็กๆ ทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเด็กๆ ได้จับคู่เปรียบเทียบความแตกต่าง ความเหมือนของสิ่งต่างๆ ที่เด็กๆ ได้สังเกตพบเห็นนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ Kru yui ก็มีเกม Word Wall เหมือนครั้งก่อนเลยค่ะ ให้เด็กๆ ได้เล่นกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะสนุกกว่าครั้งก่อนอีกนะคะ ค่ะ โดย Kru yui นะคะจะส่งลิงก์เกม Word Wall ไปในช่องทางไลน์กลุ่มค่ะ และเด็กๆ ก็เข้าไปเล่นกันเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย